สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเป็น R BEYBLADE X นะครับตอนนี้ขอพักการ์ดเกมก่อนนะครับอันนี้เป็น BEYBLADE X ของแท้นะครับอันนี้ตัวบริษัทของโคโรระนะครับอันนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นอันนี้โลโก้ของโคโรโคโรนะครับข้ารู้จักเขารู้จักอยู่แล้ว ด้านข้างก็เป็นแบบนี้แหละ ก็ผมเลือกว่าตัวละครนี้นะครับเพราะว่าผมอยากลองเล่นนิดหน่อย <laughs> ไม่ได้จริงจังอะไรมากอ่ะครอบแล้วมาดูกันเลย เปิดคู่ เปิดข้างๆแล้วก็ อืมแต่แกะ แกะยากอืม โอ้น่าจะแกะยากเลยแม่นึงขออนุญาตแกะแป๊บนึง เช็คแป๊บ แกะตรงนี้ปุ๊บ ก็แกะยากนะหมุนมาได้อ่าได้ละ อ่า มีคู่มือนะครับ จะหาซื้อลองสนามซื้อสองอันคิดว่าจะซื้อทีเดียวหน่อยแต่ไม่มีขายไงก็เลยผมมาซื้อแยกก่อนนะครับซื้อราคาถูกซื้อที่ทอ ถูกได้อยู่นะครับ เห็น BEYBLADE X ก็เห็นนิยมไงก็อยากลองเล่นนิดหน่อย อันนี้คือสายผมดึงนะครับก็ข้าผมเคยเล่นอยู่ตอนเด็กตอนเล่นเด็กๆก็ผมอยากเล่นนะแต่ไม่มีใครเล่นไง อืมก็จริงนะเพราะเด็กๆอ่ะไม่มีสนามเล่นไง อันนี้ก็ ข้อภูผมจะขอวิธีดูการเล่นก่อนนะครับ ตื่นเต้นนิดหน่อยอ่ะ ขอไป อ่ามีคู่มีประกอบเองให้นะครับ อืม อ่า BEYBLADE X ก็มีสามสีนะครับก็เอ้ยมีหลายสีเลยนะครับ ก็มาพูดวิธีก่อนก่อน ส่วนนี้ก็น่าจะกับคู่มือนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ คู่มือการเล่นนะครับอ่าน่าจะ ขออนุญาตดูกันไปหนึ่ง ก็คอนก็ดูกันเล่นแล้วนะครับ โอเคมันแกะ กันไกลอยู่ไหนเนี่ย เออไม่ใช่คัตเตอร์เลย โอเคก็อันนี้เป็นหัวกะโหลกนะครับก็ประมาณใส่ อ่าเป็นหนึ่ง อ๋อต้องหมุนเลย โอเคโอเค ก็ก็เพิ่งหัดเล่นนี่อะไรนะ อ่ะเห็นไหมเนี่ย อ่ะเนี่ยคือไปเบรกมาเท่านี้แหละ ก็ ประมาณนี้ต่อไปจะแกะนี่ ก็ต้องมีสายด้วย แกะจาก รู้สึกว่าก็ต้องมี อันนี้กฎของมันนะครับห้ามเล่นห้ามเล่นมันนะครับห้ามเล่นคู่กับมันนะดูบอก ยุคไหนก็ตามยุคนั้นนะครับ ก็ใส่ อุ้ย ก็ดึงอันนี้ นะให้ผมไม่อยากเล่น โอเคคลิปนี้นะครับขอขอตัวก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับผมเจอปืนนะครับ